เทนต์อะไรก็ไม่รู้ยาวๆหนึ่งหน้ากระดาษมีคนมาเขียนเป็นสาระมากมาย แต่ Twitter มันคือเป็น microblogging คือมันเป็นเล็กกว่าการเขียนบล็อกอะครับ ซึ่ง มันเหมือนกับใครใช้ MSN บ้างครับ MSN เปลี่ยน
ใครใช้ Google Talk
ใครใช้ Google Talk บ้างใคร คือเราจะเปลี่ยนชื่อของ หัว MSN ของเราทุกวันใช่ไหมครับ ตามอารมณ์แล้วแต่ เหมือนกัน Twitter มันจะเป็นอารมณ์นั้นนะครับ ก็คือเหมือนกับว่า เราอยากเขาเรียกว่าทวีตหนึ่งการเขียนอะไรขึ้นไปงานหนึ่งคือเหมือนทวีตโดยไอเดียของมันก็คือบอกว่าณตอนนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่ กินข้าวเข้าห้องน้ำมีนะครับมีบางคนเข้าห้องน้ำอาบน้ำอยู่กับแฟนมีเหมือนกัน
อสุกรีครับ
มาสเตอร์สุกรี
เมื่อประมาณอะไรนะครับ3 ทุ่มของเมื่อ2 วันก่อนครับทวีตบอกว่าถึงเวลาทำการบ้านแล้ว โอ้ ดังสุด พี่ป้อมภาวุธ
พี่ป๊อปเขา
เมื่อ3 วันก่อนสารภาพว่าผมเป็นเกย์ได้อ่านไหม
ได้อ่านครับมีอะไรแปลกๆแต่ว่า
ใช่ไหมครับผมเป็นเกย์แล้วเขา
ในความเป็น Twitter ของมันเนี่ยคือ มันสามารถที่เราจะ บ่นอะไรออกไปก็ได้ลอยๆนะครับ ซึ่งในมุมของ คนที่เล่นกับ Twitter เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ พอเวลาเห็นคนอื่นบ่นแล้วมันก็จะอดอารมณ์ไม่ได้ว่า บ่นมั่งหรือไม่ถ้าเห็นประเด็นอะไรเยอะๆที่มันน่าสนใจเนี่ยหรือว่าประเด็นโดนๆเขาก็จะมีเทคนิคก็คือ retweet คือเอามาทวีตใหม่ เพราะนั้นเราลองคิดง่ายๆครับถ้าเราโพสต์เนื้อหาอะไรที่ มัน โดน กับชาว Twitter ครับมันจะถูก retweet แล้วยกกำลังสองขึ้นไปเรื่อยๆใน 20 retweet สามารถแสดงขึ้นมาได้1 ล้านครั้งนะครับ สมมุติว่าผมทวีตใส่อะไรสักอย่างหนึ่งขาวสวยหมวยอึมแล้วก็ใส่ไว้บอกว่าหื่น มันก็จะมีคน retweet บอกว่าแจ่มแจ่มแจ่มนะครับพอหนึ่งคน retweet ไปอีกหนึ่งคนก็คือสมมติว่าผมเนี่ยมีคน follow อยู่100เพราะนั้นหมายความว่าอาจจะมีคน retweet ผมอีกแค่10คน แต่ในไอ้10คนที่ retweet ผมไปเนี่ยมีคน follow อีก100 retweet ไปอีก10คน retweet retweet ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับเพราะนั้นมันก็จะหื่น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 ไปเต็มไปหมดเลยนะครับ
นี่นะครับ นี่ master สุกรีนะครับ
อันนี้คือมาสเตอร์สุกรีครับ
เป็น master ของคุณมอมแมมอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับคือเขาทวีตทุกอย่างตั้งแต่
นะครับ เขา
กินข้าวเข้าห้องน้ำ
เคยติดอันดับเขามีจัดประกวดทวิตโลก